อีกไกลไหมวง อีกสักครู่หนึ่ง
แม่หญิงเจ้า
อีปุ้นเอ็งไปไหนมา
ขอโทษเจ้าบอกไปเก็บผักเก็บหญ้ามาว่าจะมาทำน้ำพริกเจ้า
อีวอก เห็นแกกินนัก นี่มาดูแลข้า
แม่หญิงเจ้าแม่หญิงแม่หญิงเจ้า
มีอะไรพี่เพื่อน
ช่วยครูดวงด้วยเจ้าครูดวงกำลังจะโดนฆ่าเจ้า
ฮะ ครูดวง
มาแล้วเดี๋ยวจะมืดซะก่อน เฮ้ย เฮ้ย แกเป็นใคร จะมาทำอะไร
เฮ้ยอย่าอย่า เฮ้ยไปเลยเว้ย
ใครจะฆ่าครูดวง
เออ เออ คือว่าไงพี่เพื่อนใครจะฆ่าครูดวง
บอกไม่รู้เจ้ารีบไปช่วยเถอะเจ้าอยู่ตรงนู้นเจ้า ไป ไป เร็ว
นี่มัน ฉันฉันไม่อยากรำแล้ว ไม่อยากเข้าวังแล้วฉันอยากกลับบ้าน ตาย ฉันด้วยฉันด้วยไปกันเถอะ
เดี๋ยว
แล้วครูดวงล่ะนี่ครูดวงหายไปไหน
นั่นสิ ครูดวง
ครูดวงอยู่ตรงนั้นเจ้า ครูดวงจริงๆด้วยเจ้า
แม่ฤทัย ข้ากลัว ข้าไม่คิดเลยทำไมจะต้องฆ่าแกงกันด้วย
ไม่ต้องกลัวนะบัวริน จะไม่มีใครทำร้ายเธอได้
แม่ฤทัย เกิดเรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากรำกันต่อแล้ว รำไปก็ไม่ชนะ แบบนี้จะรำไปทำไมกัน ดูสิขนาดครูดวงยังถูกฆ่า แล้วถ้าเกิดว่าพวกเราแข่งขืนพวกมันไม่ปล่อยพวกเราไว้แน่
ทางรอดของพวกเราคือต้องหาทางเข้าวังและทำหน้าที่ของเราให้เสร็จ
แต่ถ้าเข้าไปแบบนี้ ยังไงเราก็แพ้นะแม่ฤทัย
ใช่แม่ฤทัยพวกมันต้องอยากเห็นความพ่ายแพ้ของพวกเรา ไม่งั้นคงไม่ทำกันขนาดนี้หรอก
ถ้าพวกเขาอยากเห็นเราแพ้ เราก็เข้าไปแพ้ให้เขาดูกัน
BugabooInter